สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดราคาชุดลิซ่า blackpink ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตที่ไทย เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงโลกจริงๆครับสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาล เพราะไม่ว่าเธอจะหยิบชุดอะไรใส่บอกเลยว่าชุดนั้นต้องขายหมดเกลี้ยง แถมใส่แต่ละชุดก็ยังดูสวยและแพงแบบสุดๆ แม้ว่าจะใส่เพียงเสื้อยืดธรรมดาธรรมดา แต่ลิซ่าก็ยังดูโดดเด่นและมีออร่าสุดๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาแห่งชาติสนามศุภชลาศัย blackpink ได้มาระเบิดความมันกับคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok และสำหรับชุดแซบที่ลิซ่าใส่ขึ้นโชว์โซโล่ของตัวเอง มาจากแบรนด์ดัง เอ อาร์ อี เอ เสื้อสุดเซ็กซี่มูลค่ากว่า แปดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ในส่วนของกางเกงขาสั้นที่ใส่มีราคาอยู่ที่ สี่หมื่น บาท รวมทั้งชุดราคาตกอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ